เชิญได้ให้ ไปเองนะ
อยู่ที่ในประชาสัมพันธ์อยู่แห่งนี้ก็มี
ให้เขาไปสัมผัส
หรือว่า จะไป
เขาเขาถ้าเขาเขาไปสัมผัสเนี่ยเขาจะได้ถึงเลย
เขาจะได้
ถึงเลยเขาขอเขาแต่ว่าเราทำมาให้เพื่อเขาได้ถึงแล้วไงพี่
คนที่ดูแล คือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลตรงนี้เขาจะได้
ใช่
ช่วยช่วยปุ๊บเขาจะได้ประสบความสำเร็จปุ๊บความศรัทธามันก็เกิด
อันไหนที่ม
เดี๋ยวเขาก็มาอีกเราได้จากอย่างเรานะครับถ้าพออธิษฐานแล้วมันดีปุ๊บเราก็อยากมาอีกจริงไหม
ี อืม
มันก็อย่างเงี้ยมันการเสริมหนุนนะครับเนาะถ้าพูดพูดถึงเนี่ย
ใช่มีมีมีคนกลั่นแกล้งมีคนหวังไม่ดีหวังร้ายใช้เนี่ยไปตัดขาดเป็นศัตรูพ่ายแพ้ต่างๆก็จะสู้เราไม่ได้เพราะความมีดนี่มันคมอยู่แล้วมันฟันใครไม่ได้แต่ถามนี่คมไหมคมแต่แต่ปลายมันเหนือกว่านะ
ครับผม
ปลายนี่มันทิ่มแทงทะลุเลยนะ
มันทิ่มแทงความหมายของเราใช่ไหมครับการทิ่มแทงทะลุ
อ้าว อืม
ทะลวงทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่การสำเร็จอยู่นี่พี่โอเคพี่เอาสโลแกนนี้มาใช้ก็ได้ใช้ได้ได้ดูได้ว่าเราได้โอเคนั้นนะผมไม่มีอะไรนะพี่ไม่ได้ไม่มีอะไรที่จะไปคิดอะไรแต่ว่าให้จะ ให้ให้ให้ทางวัดหรือจะดูแลให้มันดีให้มันถูกต้องเราก็จะบอกให้บอกบุญให้
มันว่าเราเราทำให้มันถูกต้องไม่ได้ตามสิ่งที่เขามา เขาอุตส่าห์มาอยู่กับเราแล้วเนาะ
ใช่ใช่เขามาอยู่แล้วแต่เราไม่เป็นอ่ะ
ถ้าพูดภาษาเราบอกว่ามีดฉันมันดียังไงเนี่ยแกดูนะพอท่านชักนะครับขนนะท่านลุกตามเลยรูปภาพยังอยู่ข้างบนเลยที่ตอนที่ว่าขนแขนท่านลุกนะ หมายถึงว่าที่ผมพูดน่ะมีดวันเนี้ยใช้เหล็กจากหลังคาโบสถ์มาตีว่าหลังคาโบสถ์แล้วโบสถ์แล้วเราก็รู้ดีนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าพระทำสังฆกรรม
ใช่ใช่
การสวดมนต์การอะไรมันตั้งแต่รุ่นหลวงพ่อจ้อยอะครับความศักดิ์สิทธิ์มันมีมาตั้งแต่หลวงปู่นะมันก็เลยทำให้ว่ามีดที่เรามาทำเนี่ยมันมีปาฏิหาริย์ครับ ที่ผมต้องพูดว่าทุกวันเนี่ยครับถ้ามีดหลวงพ่อเดิมหาไม่ได้นะสามารถมาเช่าบูชามีดหลวงพ่อจ้อยเราไปทดแทนได้ตรงนี้ครับแล้วก็ราคาหน้ามันก็ไม่เชิงแพงครับมีตั้งแต่ราคาเจ็ดร้อยบาทขึ้นไปตรงนี้ครับพกพาไปอย่างเงี้ย เป็นเมตตามหานิยมครับ แล้วค่าอะไร สามารถ เที่ยวชมบูชาได้ครับ ตรงนี้ลืมถ่ายเลยจะถ่ายตรงนี้ถ่ายไว้ก่อน
เครื่องเส้นนี่เฉพาะวันพระได้ไหมคะหรือต้องทุกวัน
ไม่จำเป็นครับ
ผมว่าหน้าทุกวันดีกว่าพี่เพราะว่าคนเรามาขอเราทุกวัน ใช่ไหม
งั้นป้าจัดทุกวันค่ะ
อ่าจัดทุกวันดีกว่าครับโทรเข้ามาผมครับ
ได้ได้
ดีนะแต่พอดีมันมันมันมีบุญครับ
ปกติผมก็มานครสวรรค์น่ะในใน
มันมันมันมีบุญได้ได้พาพี่ชมวัด
ถูก
แล้วได้ได้สัมผัสกันพี่ก็บอกว่าถ้าไม่เจอผม ก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไงไม่รู้ที่มาที่ไปของแต่นั่นเอง
ไม่ใช่เราก็จะรู้ได้แค่ตัวเรา